สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้ร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องอสมและประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดระนองนะครับ นายแพทย์นรเทพอัศวพัชระนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง มอบหมายให้นายบำรุงกวยทองสาธารณสุขอำเภอกระบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบุรีเจ้าที่ในสังกัด สาธารณสุขอำเภอกระบุรี โรงพยาบาลกระบุรีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองแพรก ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมบ้าน ประชาชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองแพรก ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่รับผิดชอบดังนี้ มีการแบ่งเป็น2ทีมนะครับทีมที่1เจ้าที่สสอและรพสต.ลงไปเยี่ยมบ้านประชาชนและอสม.11 หลังคาเรือน พร้อมกับมอบสิ่งของ ยาตำราหลวงยารักษาน้ำกัดเท้าน้ำดื่ม อาหารแห้งและเครื่องใช้ต่างๆในหมู่ที่1จำนวน1หลังคาเรือนหมู่ที่7 4หลังคาเรือน หมู่ที่8 2หลังคาเรือนหมู่ที่14หลังคาเรือน รวมทั้งสิ้นทีม1เนี่ยก็ไป11หลังคาเรือน โดยทีมเจ้าที่สาธารณสุขได้ติดตามเยี่ยมบ้านประชาชนและอาสาสมัครสาธารณสุขและได้ แจกยาชุดสามัญประจำบ้านจำนวน30ชุดยาทาน้ำกัดเท้าจำนวน55ชุดและก็น้ำดื่มนะครับที่จำเป็นจำนวน25แพ็ค ในส่วนของทีมที่2สสอ.กระบุรีผู้ช่วยสสอ.กระบุรีหัวหน้ากลุ่มบริหาร หัวหน้ากลุ่มงานพยาบาลโรงพยาบาลกระบุรีก็ลงพื้นที่ จุดที่ได้รับผลกระทบหนัก2จุด ก็คือหมู่ที่7ตำบลลำเลียงจำนวน12หลังคาเรือน หมู่ที่10ตำบลลำเลียงจำนวน18หลังคาเรือน โดยการมอบเครื่องนอนที่นอนหมอนผ้าห่ม30ชุด แก่ผู้ประสบภัย มอบแก่ผู้ใหญ่บ้านเพื่อมอบแก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายถูกน้ำหลากแล้วก็มีการขาดแคลนเครื่องนอนนะครับ และก็มอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปแก่ผู้ป่วยติดเตียง2หลังมอบน้ำดื่มยาตำราหลวง ยารักษาน้ำกัดเท้าแก่ผู้ประสบภัย นี่คือน้ำใจนะครับของพวกเราชาวสาธารณสุขที่มอบให้แก่ผู้ประสบภัยทั้งเป็นอสม.เองแล้วก็ผู้ประสบภัยที่เป็นประชาชนทั่วไปที่จังหวัดระนองนะครับขอบคุณน้ำใจที่ส่งมาและหวังว่าทุกท่านจะพ้นจากอุทกภัยนะครับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วขอบคุณนะครับทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ